เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักปลายี่สกกันอยู่แล้ว อย่างน้อยก็คงจะรู้จักชื่อ แต่ก็น่าจะมีหลายคนที่ไม่รู้กันว่าปลาที่เรียกว่าปลายี่สกที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำประเทศไทยตอนนี้มีอยู่ 4 ชนิด 1 คือปลายี่สกไทยหรือปลาเอิน 2 คือปลาเอินตาขาว 3 คือปลาเอินฝ้าย และ 4 คือปลายี่สกเทศ ต่อไปเรามาทำความรู้จักปลายี่สกกัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ปลาในสกุลโพรบาบัส ปลายี่สกที่ถือว่าเป็นปลาท้องถิ่นของประเทศไทยจะมีอยู่ 3 ชนิด อีกหนึ่งชนิดเป็นปลาต่างถิ่นที่สวมชื่อเป็นปลายี่สกเทศ โดยปลายี่สกเทศในตอนนี้มีมากซะจนทำให้คนจำนวนมากคิดว่ามันเป็นปลาถิ่นไทยเลยทีเดียว แต่สำหรับปลาในสกุลโพรบาบัส ซึ่งเป็นสกุลปลายี่สกก็มีเพียง 3 ชนิดเท่านั้น ส่วนยี่สกเทศไม่ได้อยู่ในสกุลนี้แต่อย่างใดน่าเสียดายที่ปลาทั้ง 3 ชนิดถือว่าอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ พวกมันหายากมาก และวิธีรักษาประชากรในธรรมชาติของพวกมันในตอนนี้ จะต้องอาศัยการผสมเทียมและปล่อยลงในแม่น้ำเพียงอย่างเดียว ส่วนการเกิดในธรรมชาตินั้นยังไม่เพียงพอ ด้วยเหตุนี้หากคุณต้องการจะปล่อยปลาทำบุญในแหล่งน้ำธรรมชาติ แนะนำให้ปล่อยปลา 3 ชนิดนี้ อย่าไปปล่อยปลาดุกหน้าเขียง ปลาดุกไข่อะไรของคุณจะดีกว่าแน่นอนว่าปลายี่สกเทศก็ไม่ควรปล่อยเช่นกัน เอาล่ะมาดูเรื่องราวทีละตัวกันเลยดีกว่า ปลายี่สกไทยหรือปลาเอิน เป็นปลาที่ยาวได้ถึง 150 เซนติเมตร เป็นปลาที่ตัวใหญ่ เกล็ดใหญ่ หัวค่อนข้างโต มีหนวดสั้น1คู่ที่มุมปากบน มีปากที่เล็กและยืดหดได้ อยู่คล้อยลงไปที่ใต้ส่วนหัว สีของลำตัวจะออกเหลือง มีแถบสีดำ7แถบ พาดไปตามความยาวของลำตัวซึ่งต่างจากปลาเอินตาขาวที่มักจะมีแถบสีดำบนลำตัวประมาณ 9 แถบ นอกจากนี้ปลายี่สกไทยยังมีครีบทุกครีบออกเป็นสีชมพู และมีดวงตาที่เป็นสีดำที่มีวงสีแดงส้มรอบๆ ปลายี่สกไทยเคยพบมากมายในแม่น้ำสายหลักของประเทศไทย โดยเฉพาะในแม่น้ำแม่กลองเขตจังหวัดกาญจนบุรี แต่ในตอนนี้ประชากรของปลายี่สกไทยในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่กลองลดลงเป็นจำนวนมาก ที่พอจะมีตัวอยู่ก็คือลุ่มแม่น้ำโขง ส่วนสาเหตุก็มาจากเรื่องเดิมๆคือแหล่งน้ำเสื่อมโทรม การจับปลาที่มากเกินไปและการสร้างเขื่อน ปลายี่สกไทยเป็นหนึ่งในปลาที่รอดจากการสูญพันธุ์จากประเทศไทยได้อย่างหวุดหวิด นั่นเพราะกรมประมงประสบความสำเร็จในการผสมเทียมได้อย่างทันเวลา ซึ่งโครงการเพาะพันธุ์ปลายี่สกประสบความสำเร็จครั้งแรกในปีพ.ศ. 2517 โดยสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดหนองคาย ซึ่งใช้วิธีการผสมเทียมโดยใช้พ่อแม่พันธุ์ปลายี่สกในธรรมชาติ แต่ก็ยังทำได้ไม่ดีนัก เพราะที่ต้องการคือผสมเทียมจากพ่อแม่พันธุ์ปลาเลี้ยง 100% จนในปีพ.ศ.
2533 จึงสามารถใช้ปลาพ่อแม่พันธุ์ที่ถูกเลี้ยงในบ่อดิน ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการคืนชีพปลายี่สกไทย ตั้งแต่นั้นมากรมประมงก็พยายามส่งเสริมให้มีการเลี้ยงปลาชนิดนี้ แน่นอนว่าการปล่อยลงสู่แหล่งน้ำก็สำคัญ ซึ่งในบางพื้นที่มีการไปตั้งค่ายเพาะพันธุ์ปลายี่สกไทยอยู่ที่ริมแม่น้ำเลยทีเดียวปลาเอินตาขาว ปลาเอินตาขาวเป็นปลาที่เหมือนกับปลายี่สกไทยมากที่สุด และด้วยขนาดความยาวถึง 150 เซนติเมตร จึงแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว จุดต่างที่ชัดเจนน่าจะเป็นตรงที่ปลาเอินตาขาวมีแถบสีดำบนลำตัว 9 แถบ ในขณะที่ปลายี่สกไทยมีอยู่ 7 แถบ นอกจากนี้ปลาเอินตาขาวยังมีริมฝีปากที่หนาและยื่นออกมาเป็นแผ่น ซึ่งต่างจากปลายี่สกไทย ด้วยเหตุนี้ในบางพื้นที่จะเรียกว่าปลาเอินปากหนา และดวงตาของปลาเอินตาขาวก็ไม่แดงเท่ากับปลายี่สกไทย ปลาเอินตาขาวจัดเป็นปลาที่พบได้ยากมากในประเทศไทย พวกมันเป็นปลาเฉพาะถิ่นของลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งต่างจากปลายี่สกไทยที่อาศัยอยู่ในเกือบทุกลุ่มน้ำ ด้วยเหตุนี้จึงพบปลาเอินตาขาวปนอยู่กับปลายี่สกไทย ส่วนสถานะปัจจุบันของปลาเอินตาขาวนั้นใกล้สูญพันธุ์ ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดในเรื่องการเพาะพันธุ์ในแหล่งเพาะเลี้ยง ปลาเอินฝ้าย ปลาเอินฝ้ายเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ 50 เซนติเมตร บางแหล่งข้อมูลบอกว่าอาจจะยาวได้ถึง 150 เซนติเมตร มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปลายี่สกไทย แต่ลำตัวจะป้อมสั้นกว่า และยังมีเกล็ดที่มีขนาดใหญ่กว่าด้วย แต่ลายบนลำตัวของปลาเอินฝ้ายจะไม่ชัดเจนเท่ากับปลายี่สกไทย เช่นเดียวกับปลาเอินตาขาว ตรงที่จัดเป็นปลาเฉพาะถิ่นของลุ่มแม่น้ำโขง พบได้แถวๆตอนกลางของแม่น้ำโขง ในจังหวัดนครพนมจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังเคยมีรายงานการพบที่แม่น้ำมูล จัดเป็นปลาที่พบได้ยากมาก และข้อมูลการศึกษาเกี่ยวกับปลาชนิดนี้ก็น้อยมากเช่นกัน ปลายี่สกเทศ ตามบันทึกปลายี่สกเทศเป็นปลาที่นำเข้ามาจากประเทศอินเดีย ชื่อเดิมคือปลาโลฮูเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2511 จำนวน 19 ตัว และในครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2512 จำนวน 250 ตัวมันเป็นปลาที่ถูกนำเข้ามาในช่วงเดียวกับปลากระโห้เทศ ปลานวลจันทร์เทศ แต่ทั้งสองไม่ค่อยประสบความสำเร็จเมื่อเทียบกับปลายี่สกเทศ จนในปีพ.ศ. 2514 กรมประมงได้ทำการเพาะขยายพันธุ์ในแหล่งเพาะเลี้ยงได้สำเร็จ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของปลาชนิดนี้ในประเทศไทย หลังจากนั้นเพียง1ปี ปลายี่สกเทศก็ถูกปล่อยลงในแหล่งน้ำธรรมชาติของประเทศไทย โดยลักษณะของปลายี่สกเทศคือ มีลำตัวยาวทรงกระบอก ส่วนหัวสั้น ปากเล็ก มีหนวดสั้นๆอยู่2คู่ มีเกล็ดขนาดเล็ก ครีบหลังและครีบก้นมีขนาดเล็ก ครีบหางเว้าลึก ลำตัวด้านบนมีสีคล้ำ ในปลาขนาดใหญ่จะมีจุดน้ำตาลแดงหรือน้ำตาลอ่อนแต้มที่เกล็ดแต่ละเกล็ด ท้องมีสีจาง ครีบสีคล้ำ มีขอบสีชมพูอ่อนหรือแดง เป็นปลาที่ยาวได้เกิน 100 เซนติเมตร ยี่สกเทศเจริญ ยี่สกไทยตกต่ำ คงต้องบอกว่าในสมัยที่ปลายี่สกเทศกำลังอยู่ดีกินดีในแหล่งน้ำไทย มันเป็นช่วงเวลาที่ปลายี่สกไทยอยู่ในบัญชีตัวสีแดงๆ หรือก็คือใกล้สูญพันธุ์ ยี่สกไทยตกต่ำจนถึงขีดสุด หากมองจากไทม์ไลน์ในปีพ.ศ. 2512 ซึ่งเป็นช่วงแรกที่ปลายี่สกเทศถูกนำเข้ามาการเพาะพันธุ์ของปลายี่สกไทยโดยกรมประมงยังไม่ประสบความสำเร็จเลยด้วยซ้ำ ในระหว่างนั้นเป็นการนับถอยหลังในการสูญพันธุ์ของปลายี่สกไทย และกรมประมงเองก็ต้องแข่งกับเวลา ทั้งนี้กว่าปลายี่สกไทยจะประสบความสำเร็จในการผสมเทียมก็เป็นปีพ.ศ. 2517 หรือต้องรออีก 16 ปี หรือก็คือปีพ.ศ. 2533 จึงจะถึงจุดที่สามารถขยายพันธุ์จนสามารถกระจายสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้ แต่ในตอนนั้นก็ถือว่าไม่เพียงพอเพราะปล่อยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าปลายี่สกไทยจะกระจายไปในแหล่งน้ำหลักๆได้ ซึ่งระหว่างนั้นปลายี่สกเทศก็ครอบครองแหล่งน้ำขนาดใหญ่จนผู้คนคิดว่ามันเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย บางคนคิดว่าเป็นปลายี่สกไทยเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายก็ขอสรุปซะหน่อยก็อย่างที่ได้ฟังและได้ดูกันไปปลาในสกุลของปลายี่สกจริงๆแล้วก็มีอยู่3ชนิดและพวกมันทั้งหมดก็ถือว่าเป็นปลาที่หาตัวยากมากแต่ก็มีเรื่องที่ดีอยู่เล็กน้อยตรงที่ปลายี่สกทั้ง3ชนิดยังมีมูลค่าในการตลาดอยู่มากไม่เพียงแต่เนื้อจะอร่อยยังเป็นปลาแม่น้ำที่สวยงามจึงนิยมเลี้ยงเป็นปลาตู้หรือในบ่อเพราะแบบนี้อย่างน้อยก็มีคนพยายามเพาะพันธุ์ปลาพวกนี้จนความคิดเรื่องที่พวกมันจะสูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์นั้นน้อยลงเพราะยังพอที่จะหาปลามาปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้เรื่อยๆและผมก็ขอเน้นย้ำอีกทีสำหรับสายมูถ้าอยากจะปล่อยปลาทำบุญก็ควรจะปล่อยปลายี่สกไทยมากกว่าจะดีกว่าที่คุณจะไปปล่อยปลาดุกหน้าเขียงแน่นอนเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลายี่สก4ชนิดที่พบได้ในประเทศไทยตอนนี้สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย